แต้มแรกของ เจ้าสามครับ มองเห็นไหมครับ มาแล้วของอาจารย์ดำครับ
ก่อนจะชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใคร นะครับ นะครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับที่ชื่นชอบในการต่อนกเขานะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียม นกเข้ากรงนะครับผม เข้ากล่องพูดผิดครับเข้ากล่องวันนี้ผมมีไปต่อนกที่อยุธยานะครับ เดี๋ยวยังไงผมเตรียมนกแป๊บนึงนะครับ วันนี้ผมเอาเจ้า GR นะครับ นกเขาใหญ่ต่อดินสายมาเลนะครับ วันนี้ ออกไปนะครับ ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงครับอาจารย์นะ เดี๋ยวมองเห็นไหม นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตี 3นะครับ จะเข้าตี 4นะครับ นกก็อาจจะงงๆนะครับ นะ ยังไง ฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ กด ไลค์กดแชร์และกดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง นะครับ เพื่อที่เวลาผมลงคลิป นะครับ เกี่ยวกับนกเขานะครับ ท่านจะได้เห็นคลิปนี้ก่อนใครนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าวันนี้ เจ้า GR นะครับ จะได้เฉลยหรือเปล่านะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย ออกมาแล้วให้เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่แล้วรู้ไหม นะครับเดี๋ยวนะครับเอาเข้าใหม่ออกมา ไป ไปแล้ว โน่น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  เข้าไปเข้าไป เปิดไฟนะครับ เริ่มมีเสียง นะครับ ถามว่าไปต่อยังไง นี่ครับ กำลังจะเตรียม มาบน รถเหมือนเดิมครับ รถคู่ใจครับ เดี๋ยวยังไง ผมอาจจะตัดภาพไป เส้นทางที่เดินทางหรือว่าอาจจะไปถึงที่นู่นเลยนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงปั๊มน้ำมันปตท.นะครับ อยู่ที่ลาดบัวหลวงนะครับ นี่ครับมาสองคน นะครับ กับอาจารย์ดำหรือว่าพี่ดำครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ อาจารย์ดำได้มาสองตัวนะครับ เอามาสองตัวนกพะเนียดนะครับ เอาตัวไหนมาบ้างอาจารย์
เอาเจ้าสามกับเจ้าอ่างครับผม
เดี๋ยวมารอดูนะครับ ส่วนผมก็เนี่ยครับเป็นนกใหม่เจ้า GR เพิ่งนำเข้ามานะครับ เดี๋ยวยังไงไปรอลุ้นนะครับ ว่า ผมสองคนนี้นะครับ กับอาจารย์ดำเนี่ย จะได้คนละกี่แต้ม แล้วตัวเนี้ย
ครับ
มันจะทำแต้มได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองคุยกับอาจารย์ดำครับเป็นยังไง
เดี๋ยว ไป มือหนึ่งกับมือสองมาครับวันนี้ เดี๋ยวเราดูผลงานนะผม ว่าจะจวดหรือเปล่า
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวยังไงไปต่อที่ หมายแรกกันเลยครับ เดี๋ยวไปพาไปดูบรรยากาศด้วยนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่หมาย ที่แรกนะครับกำลังเตรียมตัวนะครับ ให้ดูที่หมายนะครับ ตรงนี้ลาดบัวหลวงนะครับ เป็นทุ่งนานะครับ นี่ครับ ก็ว่าจะลงข้างๆนี้แหละครับ ไม่มีที่ลง นะครับ เดี๋ยวไงกำลังเตรียมตัวครับ เดี๋ยวไงเราติดตามชมนะครับผม นี่นะครับ ของอาจารย์ดำ อยู่บนสายไฟเสาไฟนะครับ เอาแล้วนะครับ ส่วนของผมจะอยู่ข้างล่างนี่ครับ หาที่ลงไม่ได้จะลงตรงนี้ครับ นกป่าก็กำลังขันนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมปักคลื่นก่อนนะครับ ก็ใกล้ๆกันนะครับผม เพราะ ไม่มีที่ลงครับ ของอาจารย์ดำเขาขันแล้วนะครับ อยู่บนสายไฟ อันนี้ GR ก็เริ่มเอาแล้วนะครับ เริ่มโต้ของอาจารย์ ดำแล้วนะครับ ตัวนี้ นกป่าก็กำลังมานะครับ เดี๋ยวขอตัดภาพไปที่นกนะครับผม ของจริงอ่ะ อะไรเนี่ยสู้ได้ไหมเนี่ย ยังไม่ได้ขึ้นเลยขันแล้วอ่ะ
ลอยกลางอากาศแล้ว
เออ เดี๋ยวจีแล้ว มาแล้วครับ แต้มแรกของ เจ้าสามครับ มองเห็นไหมครับ มาแล้วของอาจารย์ดำครับ มาแล้วครับมาแล้ว
โอ้งามเลย งามงามงาม
แต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้ว สำหรับของผมอยู่ข้างล่างนี้ครับ เก็บใส่กล่องนะครับเหมือนรถวิ่งเยอะนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาที่อื่นนะครับ แต่นกป่าก็ร้องเรื่อยๆนะครับ นี่ครับนกป่าก็ร้องเรื่อยๆนี่คือบรรยากาศนะครับ